ชแวบแพ้ รีบเอามาฝากกันเพื่อนๆเย็นอีกแล้วนะ <laughs> อยู่หลังเต็นท์แต่ว่าคันนี้ต้องอดมาอวดไม่ได้เลยอยู่น้องนิวน้องเอ็กด้วยนะครับ W124 ดีเซลเคยเห็นไหมน้องๆไม่ทันกันเลยพวกเราอ่ะนะครับคันนี้บอกเลยว่าในไทยตอนนั้นนำเข้ามาไม่น่าถึง100 คันนะถ้าตามข้อมูลที่พี่จำได้นะวันนี้เรามีเป็น W124 เพื่อนๆเกียร์ธรรมดา manual นะแล้วก็เป็น 1995 แล้วก็บอกเลยว่าเป็น facelift แล้วนะครับหน้าท้ายเป็น Minorchange แล้วก็เป็นดีเซลด้วย หาไม่ได้แล้วเพื่อนๆนะครับรถสวยมากๆนะครับ E220 นะครับเป็น facelift แล้วนะครับรถสวยงามมากนะ เดี๋ยวมาคร่าวๆก่อนแล้วกันเนอะดูสันประตูเลยเพื่อนๆ เนี่ยฮะ ตรงเป๊ะนะครับรถมาแบบไหนแบบนั้นเลยนะ มาสดๆเลยวันนี้นะฮะ นะครับเอามาฝากกันเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะ ครับ ท่านใดถ้าเกิดสนใจนะครับแล้วก็อยากจะเห็นแบบตัวเต็มนะเดี๋ยวเราจะทำให้นะครับ แต่โก้จะลงไปก่อนแล้วจะปิ๋วๆแล้วนะคันนี้นะครับกระจกตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะครับตัวกลางอะนะฮะ มาดูภายในก่อนนิดนึงขอไฟนิดนึงโอ้โหไฟยังแรม นะครับสวยมากนะครับเพื่อนๆเบาะหนังนี่สวยนะแล้วก็พวงมาลัยนะแล้วก็ช่องแอร์กรอบพวกนี้ไม่มีแตกหักแผงประตูข้างเนี่ยก็ยังสวยสะอาดอยู่นะครับเห็นไหมฮะเนี่ย มีอะไรมงลายไม้นะช่องกลางนะ
ยังใช้ได้หมดแล้วผม
ได้อยู่เดี๋ยวไปฝั่งนู้นก่อนน้องเอ็กซ์แผงประตูข้างนะ โอ้ไฟนี่แน่นอนเลยน้องนิวนะครับนี่ฮะ นะครับลายไม้ยังไม่แตกนะหัวน็อตนะเพื่อนๆนะครับความเดิมนะ คอนโซลนะครับแล้วก็นี่ฮะ นะครับสามเหลี่ยมยังอยู่ครบนะครับคอนโซลดูซะก่อน สวยจริงๆนะฮะ เนี่ยครับ เกียร์ธรรมดาดีเซลเพื่อนๆนะครับ
อุปกรณ์ไฟฟ้าใช้ได้หมดแล้ว
นี่ไฟหรือสปอตไลท์ครับเนี่ยโอ้โหไฟเล็กๆดวงเดียวน้องนิว
เอาอยู่ครับผม
โอ้โหอย่างเจ๋งอะนะครับ แม่เอ๊ะพี่เห็นอะไรเมื่อกี้แวบๆอ๋อนี่ซอกมุมเดิมนะครับ เนี่ยตัวนี้เป็น facelift ละนะฮะที่เปิดประตูจะเป็น แถบโครเมียมโอ้โหน้องนิวนี่แน่นอนมากนะ ดูลายไม้แต่ละชิ้นเนี่ยฮะไม่มีแตกหักเลยอ่ะเพื่อนๆเบาะคู่หน้านี่นะครับดูเลยฮะ ผ้านี่ไม่มีขาดเลยนะครับแล้วนี่เป็นไงมั่งโอ้โหสวยอ่ะ ดูดิฮะ นะครับ นะฮะอ่ะโอเคก็เอากลับไปก่อนนะครับดูดิฮะ
ที่วางแผงครับผม
เขา สวยจริงๆนะครับขอบคิ้วอะไรพวกนี้ยังเดิมหมดเลยนะท้ายซะหน่อยไหม ท้ายซะหน่อยไหม สักนิดหนึ่งน้องนิว ทะเบียนเดิมด้วยถอนฐานทอทงเพื่อนๆ ห้องท้ายนี่ก็กว้างขวางนะ ไฟเนี่ยอุปกรณ์โดยรวมเนี่ยครับใช้ได้หมดเลย
ครับผม
กว้างขวางเลยนะฮะอ่ะปิดเลยฮะสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปห้องเครื่องกัน มาห้องเครื่องกันสักนิดนึง นะครับ
เขาจะแลกเรียนมาก่อนพี่
แลบลิ้นมาก่อนแด่
ใช่
สู้เขาเลยฮะ ABS นี่ใหม่เอี่ยมเลยนะโอ้โหดูความสะอาดเลยครับเพื่อนๆนะครับ นี่ครับคานหน้านะครับแผ่นเพจนะครับอยู่ครบหมดเลยนะฮะ ดูความเดิมสะอาดดิเพื่อนๆนี่ฮะ Mercedes-Benz นะครับคันนี้เป็นรหัสดีเซลนะจ๊ะ ดูซะก่อน สวยอ่ะนะครับดูก่อนนะห้องเครื่องสะอาดมากนะทำเป็นเล่นไป โอเคมา เรียบร้อยแล้วขอบคุณมากๆอีกสักครั้งหนึ่งนะเพื่อนๆนะรถสวยจริงๆนะครับคันนี้บอกเลยว่าเอาไว้เก็บนะครับสะสมหรือไว้ใช้เนี่ยนะครับสุดคุ้มนะฮะมี story นะครับคันนี้เอาไปแค่100,000
85,000 บาทพอ
105,000นี่เตรียมกันมาวะเนี่ย
ครอบครัวพี่
ขอบคุณมากแล้วเจอต่อพี่หน้าเราต้องรีบแล้วสวัสดีครับ